Very good, very delicious. ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้เมนูไก่ ไก่อะไรก็ไม่รู้ แต่จะเรียกว่าเมนูไก่หลายใจ <laughs> คือทำหลายอย่างไม่รู้จะทำแบบเป็นไก่อะไรดี คือนึกไม่ออกนะ ครั้งแรกว่าจะทำแบบไก่ทอดธรรมดา พอต่อมาก็ว่า เออเดี๋ยวไก่ผัดขิงไหม พอเมนูถัดมาไก่ผัดเม็ดมะม่วงไหม <laughs> นึกไม่ออกเลย ตอนนี้ก็ทอดไก่ให้เสร็จเรียบร้อย เราทอดน้ำค่ะ ทอดไก่ธรรมดาเลย เอาไก่วางๆ แล้วก็น้ำมันเขาจะออกเองแล้วเราเติมน้ำลงไปเนาะ เดี๋ยวเราจะผัดผักค่ะ ผัดผักก็ทีแรกว่าจะเป็นเปรี้ยวหวาน แต่ก็บอกแล้วไก่หลายใจ <laughs> วันนี้โอเคนะ ค่ะเราจะใส่น้ำมันมะกอกเนาะ ค่ะเราจะใส่กระเทียมกับพริกลงไปผัดเนาะ ไม่ต้องแปลกใจบ้านเราคือผัดน้ำมันนี่คือเงียบสนิท <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักของเราเนาะ เราจะใส่อันนี้ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่ผักที่ผัดง่ายๆค่ะ ใส่แครอทเนาะ จะบอกว่าจะเป็นไก่ผัดผักรวมหรือยังไงก็ยังค่ะ แต่รับรองอร่อยแน่นอน ค่ะเราจะใส่ข้าวโพดลงไปเนาะ ใส่ขิงลงไปโดยก็ได้ ใส่หอมลงไปค่ะ หอมใหญ่ กะหล่ำปีค่ะ ใส่เห็ดค่ะ สารพัดผักเลย ค่ะเราก็จะปรุงรสเนาะ ใช้ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสศรีราชาค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่ผักบรอกโคลีลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเนาะเราก็จะเลื่อนกระทะเนาะ ใส่ของพวกนี้ค่ะที่เราผัดไว้ลงไปในอีกกระทะหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ บิสมิลลาห์ ค่ะประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่พริกลงไปเนาะ แล้วก็โรยหน้าด้วยหอมค่ะ ใส่น้ำมันงานิดหน่อยค่ะ บิสมิลลาห์ อุ้ย ค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไก่ตุ๋น ไก่ทอด ไก่ตุ๋นผัดผักรวม ไม่รู้จะเรียกว่าเมนูอะไร แต่ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อย เราผักสลัดอีกนิดนึงเราก็จะทานข้าวได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะเมื่อกี้ชิมรสแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย อร่อยค่ะ อร่อย เนี่ย ผัดผักง่ายๆของเรา ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย Yummy yummy.